กันวันนี้เรามาทำอะไรกัน ฉำฉาให้ไปให้ใคร น้องแพะชอบกินใช่ไหมลูก เออ หนูชอบบรรยากาศไหม อยู่ในเมืองไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมลูก เจอแต่ควันเนาะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศกันแล้วเรามานั่งรออะไรนะ รอไอติม <laughs> รอไอติมโบราณไม่เห็นโผล่มาเลย ไม่เป็นไร จ้าเดี๋ยวซื้อน้ำปั่นแถวนี้แหละ บรรยากาศบ้านๆนะลูกเนาะ อยู่แบบว่าเขาเรียกแบบอยู่กับธรรมชาติ อยู่อะไรที่มันความสุขรอบตัวเราใช่ไหมลูก กินอยู่แบบง่ายๆนะลูกเนาะ เก็บ โน่นมากับใครหนูมากับใครน่ะ ปู่ก็เก็บใหญ่เลย เอาไปใส่ ให้ปู่ใช่ไหมลูก เขาชอบค่ะ ถ้ารู้ว่าจะมาเก็บฉำฉานี่ไม่บอกนี่เคืองมากเลยนะ ชอบบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีๆนี่ไง ก็ที่เก่าค่ะ ที่ บริเวณ วัดหลวงปู่จ้อยนะคะวัดศรีอุทุมพร พี่นาและชอบบรรยากาศมากๆเลยทุกคน ภูเขาสวย น้ำในอ่างก็ยังมีให้เห็นเนาะ ไม่ต้องไปแดดมากนะลูก เนาะชอบน้องผู้กันชอบมาก เด็กปิดเทอมเนาะ ออกทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบว่า ออกจากจอมือถือบ้างอะไรบ้างเนาะ ถ้าอยู่ในบ้านก็นอนอยู่ในห้องแอร์ก็เล่นแต่มือถือนะทุกคน ชักจูงเขามาให้มาสู่ธรรมชาติบ้างนะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนู้นกันตรงนู้นก็จะมีดอกคูณ สีม่วงๆเนาะเหมือนดอกซากุระเลย น้องผู้กันชอบมากเดี๋ยวเราจะดูฝักแห้งๆลองไปเพาะดูเนาะ ย่าก็เสียงแหบเหมือนเดิม ไอตัวเล็กจะมาด้วยใช่ไหมลูก ตามใหญ่เลยใช่ไหมน้องลูกแพรเนาะ เอ้ยไม่ไหวหรอกยังเล็กอยู่ ว่าไงลูก ร้อนไหมดอกไม้ ร้อนไหมลูกร้อนไหม ร้อนไหมอ่ะ ลูกอ่ะ ลูกเป็นไงมั่ง นอนกันเหรอ นอนเหรอลูกเหรอยายเอาข้าวมาให้กินแล้วอ่ะ ทั้งข้าวทั้งอาหารกินอะไรกัน อ้อนอะไรอีกอะลูก บรรยากาศดีไหมลูกไหม บรรยากาศดีเนาะ อย่าเที่ยวออกไปไหนนะรู้ไหมลูก ยายมีทั้งข้าวทั้งอาหารให้ไม่ต้องออกไปนอกไหนนะ เดี๋ยวไปกินอะไรใครเขาเบื่ออะไร รู้ไหมลูก รู้เรื่องไหมน่ะ น่ารักจริงๆนะดอกไม้อะ ขี้อ้อน ขี้อ้อน แล้วนี่ยายจะบอกอย่างหนึ่งนะลูกนะกระรอกอะอย่าไปกัดเขารู้ไหมลูก เมื่อวานไปเอาลูกกระรอกมาตั้ง2 ตัว อุ้ยตามภาษาแมวป่าเนาะ ลูกกระรอกกำลังน่ารักเลยไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ไปอยู่บนกอไผ่นั่นแหละ ยายก็ให้ทั้งอาหารเม็ดให้ทั้งข้าวแต่ว่าก็อดไม่ได้ สัญชาตญาณของแมวป่าก็จะเป็นแบบนี้นะ รู้ไหมยายบอกรู้เรื่องไหมดอกไม้ไม่ทำเขานะลูกนะไม่ทำเขานะชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนรู้ไหมลูก ไม่เอานะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะลูกรู้เรื่องไหมเนี่ย คิดถึงยายเหรอ เช้าเช้าเย็นๆยายก็มาหาไง กลางวันยายไม่ออกมาหรอกยายร้อน ให้ลูกกิน ลูกโตแล้วลูกกินอาหารเม็ดได้แหละ แต่ยายดูหน้าที่ มันสวยจริงๆนะเราเนี่ย ยายไปบ้านนะ รู้ไหมลูก เดี๋ยวเย็นๆยายมาหาใหม่รู้ไหมลูกนะ ไปนอนกับลูกไปลูกไป ส้มฉุนก็ส้มจี๊ดรอแล้วน่ะ รอแม่ไปไหนเนาะคิดถึงแม่แล้วไปลูกไป ยายก็เสียงแหบแต่ก็ขยันพูดจริง <laughs> มา อยู่นะไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมาเดี๋ยวหมูปิ้งมันกัดเอา นะเดี๋ยวยายมานะลูกนะเย็นๆเจอกัน เย็นๆเจอกันลูก ดอกไม้ เย็นๆเจอกันเนอะ น้องเล่นอยู่แถวนี้ลูกอย่าไปซน ในสวนยายมันจะมีกระรอกกับนกเยอะมากเลย ไม่ทำเขาแล้วนะลูกรู้เรื่องนะ ไม่ทำเขาแล้วนะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครนะลูกรู้ไหมดอกไม้ ไม่เอาลูกไม่เอา ชอบบรรยากาศมากๆ